ครับวันนี้เรามาพบกันครั้งที่สิบมัธยฐาน นะมัธยฐานนะครับก็คือการเรียงข้อมูล จาก น้อย ไปมาก หรือจะเรียงจากมากไปน้อยก็ได้นะครับและสองก็คือ ใช้ เมื่อเรียงแล้วเมื่อเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากแล้วแล้วเราจะใช้ข้อมูล ที่อยู่ ตรงกลาง อ่าแล้วเราจะใช้ข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง นะครับนั่นก็คือค่ามัธยฐาน อ่าเรามาดูตัวอย่างกัน นะครับตัวอย่างมันอยู่ในหน้าสี่สิบเจ็ด ตัวอย่างหน้าสี่สิบเจ็ด อ่าโอเค นะ ข้อมูล ข้อมูลทั้งทั้งหมดที่เป็นจำนวนคี่ นะครับ ก็มาดูเขาเรียงลำดับยัง สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบสองเรียงยังครับ อ่าเรียงแล้วเรียงจากน้อยไปหามากเพราะฉะนั้นเราก็มาดูตรงกลาง นี่ไงไล่ไปนะสิบกับสามสิบสองไล่ไปเข้าไป สิบสามกับยี่สิบเจ็ดแล้ว เข้าไป ตรงนี้ตัดตรงนี้เพราะฉะนั้นอะไรอยู่ตรงกลางครับ สิบเจ็ดอยู่ตรงกลางสิบเจ็ดอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นมัธยฐานก็คือ สิบเจ็ดนั่นเอง นะครับ แต่มันก็มีกรณีในที่ เอ่อเมื่อเรานำข้อมูลมาเรียงกันแล้วแล้วเรามา ลองหาตรงกลางเราปรากฏว่ามันไม่มีตรงกลางอย่างเช่นอันนี้ นะ นี่ หนึ่ง อะไรนะไล่เข้าไปสอง สามอ่าปรากฏว่า มันไม่มีตรงกลางพอจับตรงกลางแล้วตรงกลางว่างเพราะนั้นเราก็เลยเลือกเอาสองตัวที่อยู่ตรงกลางนะดูเขาเอาสองตัวที่อยู่ตรงกลาง นะครับมาทำอะไรครับเอาข้อมูลสองตัวที่อยู่ตรงกลางมาทำอะไรครับ มาบวกกันแล้วหารด้วย สองอ่าเพราะฉะนั้น นะครับมันจะเกิดกรณีมีตัวที่อยู่ตรงกลางกับมีสองตัวที่อยู่ตรงกลางเมื่อไหร่ นี่ครับ ถ้าจำนวนข้อมูลทั้งหมดเป็นจำนวนคี่อ่าก็คือมีคี่คนนะมีคี่คนมีคี่ตัวนะ อย่างอันนี้มีคี่ตัวมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะเก้านะมีเก้าตัวก็คือมีจำนวนคี่ นะเป็นจำนวนคี่ อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะแปดตัวเป็นจำนวนคู่นะถ้าเป็นจำนวนคี่เราจะเจอตัวตรงกลางเลยแต่ถ้าเป็นจำนวนคู่ เราก็จะเจอกี่ตัว สองตัวเจอสองตัวก็ต้องมาทำอะไรครับ บวกกันแล้ว หารด้วยสองก็จะได้ค่ามัธยฐานอ่านี้ ทีนี้เราก็จะมาเจอแบบกรณีที่เป็นตารางแบบนี้ อ่า นี่ เป็นตารางแบบนี้ แล้วเราจะหาค่ามัธยฐานยังไง นี่คะแนนสอบของนักเรียน ยี่สิบ คนดังตาราง นะ จะหาค่ามัธยฐานอย่างไร เราก็ต้องมาดูข้อสิยี่สิบคน สอบได้สิบคะแนนมีกี่คน อ่า สี่ สอบได้สิบห้าคะแนนมี หก ยี่สิบคะแนนมีอยู่ห้า แล้วก็สามสิบคะแนนมีอยู่ห้าคนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งเขียน อ่า สิบ มีกี่คน สี่คน เราก็เขียนสิบ อ่า แล้วครบแล้ว สี่คน ต่อไป กี่คน หก ห้า สิบห้า หกคน ไล่ไป กี่คนแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า อีกหนึ่งคน เอาละครับ ต่อไป ยี่สิบ กี่คน ห้า เอาไล่ไป ยี่สิบ อีกห้าคน เขียนไม่พอละ ลงมาข้างล่างนี้แล้วกัน สี่ ห้า โต๊ะ ห้าคน ต่อไป สามสิบ อีก ห้าคน มองเห็นปะเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ สามสิบห้าคน อ่า โอเค ทีนี้เราก็มาหาตัวที่อยู่ตรงกลาง อ่า ครูก็ใช้วิธีการจับหัวจับท้าย อ่า นี่ ตัดออกไป ตัดออกไป นะ ตัดหัวตัดท้าย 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 นับเท่ากันยังไง ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด อ่า แปด แปด เก้า เก้า อ่า เมื่อกี้มันมีกี่คนนะ ยี่สิบคน ยี่สิบคนเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ จำนวนคู่ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหลือ มันก็ต้องเหลือตรงกลาง สองตัว อ่า สองคน เพราะฉะนั้นมัธยฐาน มัธยฐาน ก็จะเท่ากับ สิบห้า บวก บวกอะไรครับ บวก ยี่สิบ หารด้วย สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า บวก ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบห้า สามสิบห้า ส่วนสอง เพราะฉะนั้นค่ามัธยฐานคือ สอง หนึ่ง สอง เหลือเศษหนึ่ง สอง เจ็ดสิบสี่ ก็เหลือเศษหนึ่ง สอง ห้าสิบ เพราะฉะนั้นค่ามัธยฐานก็คือ สิบเจ็ดจุดห้า เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน